สวัสดีครับเช่นเคยครับวันนี้เมนูไม่น้อยน้ำมันเนาะ ทำ ผักโขม ผัดไข่ เอากระเทียมไปเจียวก่อนให้มันร้อน ให้กลิ่นมันหอม แล้วก็ใส่หอมแดงซอย ลงไปด้วย เอากลิ่นของกระเทียมก่อนเนาะแล้วก็ค่อยใส่หอมแดงไป แล้วก็ใส่ไข่ เพราะผมจะชอบใส่ไข่เป็ดเนาะเพราะว่ามันจะมีสีสันที่ค่อนข้างสดใส เห็นไหมไข่เป็ดสีมันจะสวยงามมาก ต่างกับไข่ไก่ไข่ไก่สีจะสีเหลืองๆถ้าไข่เป็ดจะสีส้มน่าทาน เยอะนิดหนึ่งเพราะว่าได้ผักโขมมากำหนึ่งกำใหญ่ ถ้าคนต้องการลดน้ำหนักต้องการดูแลสุขภาพก็นี่เลยครับมื้อเย็น งดข้าวได้ยิ่งดี งดข้าวเนาะ มื้อเย็นจะ งดแป้ง งดข้าวบางคนไม่เข้าใจเอาไม่กินข้าวแล้วกินอะไรหิวทำไงเอากินโปรตีนไงครับ กินโปรตีนลงไปกินพวกนี้ครับพวกผักพวกนี้ครับ เมนูนี้ทานได้เลยครับคนเดียว6 ฟองก็ได้แล้วแต่ เนาะ แล้วแต่ถ้าเกิดชอบก็ทาน โอเค ได้ที่แล้วทีนี้ก็ ใส่ผักโขมลงไป แค่นั้นแล้วก็เอาไปผัด ค่อนข้างเยอะผักโขมก็มีโปรตีนเนาะมีแคลเซียม มีคุณค่าทางอาหารหลายอย่างที่สำคัญเป็นผักพื้นบ้าน ไม่มีเคมี ที่ผมจะเน้นไม่มีเคมี ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีเคมี ที่ผมจะเน้น เยอะนิดนึง เดี๋ยวมันก็หด กระทะเล็กมาหน่อยนะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสครับ เรียบร้อยละง่ายๆเมนูไม่ง้อน้ำมันเนาะ โอเคเราจะไม่ใช้น้ำมัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ เมนูไม่ง้อน้ำมัน สำหรับคนรักสุขภาพต้องการลดความอ้วนลดน้ำหนัก You are what you eat ครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ